สวัสดีค่ะ แฟนๆ ราชวงศ์ของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลต่างก็โกรธจัดหลังจากที่พระราชวังบักกิงแฮมได้มีประกาศว่าพิธีบรมราชาภิเษกจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม พิธีราชาภิเษกของกษัตริย์ชาลส์ที่สามมีกำหนดจะจัดขึ้นซึ่งตรงกับวันเกิดของอาร์ชี แฮร์ริสันทำให้เกิดความโกรธเคืองในหมู่แฟนคลับของเมแกนมาร์เคิลและเจ้าชายแฮร์รี่ สำนักพระราชวังบักกิงแฮมได้ประกาศว่าพิธีราชาภิเษกจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม พิธีจะจัดขึ้นที่เวสต์มินสเตอร์แอบบีซึ่งจะดำเนินการโดยอาร์คบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรี พระเจ้าชาลส์ที่สามจะสวมมงกุฎรวมกับพระราชินีคาเมล่า แต่บรรดาแฟนๆของราชวงศ์ต่างไม่พอใจเนื่องจากพิธีดังกล่าวจะตรงกับวันเกิดปีที่สี่ของอาร์ชีพระโอรสองค์โตของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิล บรรดาแฟนคลับราชวงศ์ที่ให้การสนับสนุนเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลต่างก็ตั้งคำถามกันว่าวันราชาภิเษกของกษัตริย์ชาลส์ที่สามตรงกับวันเกิดของอาร์ชีโดยเจตนาหรือไม่ ในขณะที่โจนาธาน ซาเซอร์โดทีนักวิจารณ์ราชวงศ์กล่าวว่าไม่รับประกันว่าเมแกนมาร์เคิลและเจ้าชายแฮร์รี่จะเข้าร่วมพิธีหรือไม่ จำไว้ว่าพวกเขาไปร่วมในงานพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองและการไว้ทุกข์ของสมเด็จพระราชินีนาถโดยบังเอิญ พวกเขาเลือกที่จะมาลอนดอนและแมนเชสเตอร์เพื่อโปรโมททัวร์สำหรับกิจกรรมของพวกเขาเอง และในแง่หนึ่งมันเป็นแค่ความโชคดีที่พวกเขาสามารถปรากฏตัวได้ทันที โจนาธานกล่าวต่อว่าแต่พิธีราชาภิเษกไม่เหมือนกับพิธีพระบรมศพ ฉันคิดว่าการไปร่วมในพิธีพระบรมศพของพระอัยยิกาเป็นเรื่องของครอบครัวแม้ว่าจะทำในที่สาธารณะก็ตาม การไปร่วมพิธีพระบรมราชาภิเษกของพระบิดานั้นเป็นเรื่องของราชวงศ์อย่างเห็นได้ชัดและขึ้นอยู่กับว่านั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการมีส่วนร่วมหรือไม่